สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุขุสุคน เมื่อนี้สิมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านเซินอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูครับผม กับพ่อแป้งเมื่อนี้เพิ่นจะมาเปิดจักโตเดี๋ยวเขาไปสอบถาม พ่อแป้งกันได้เลยครับ สวัสดีครับแนะนำตัวนะครับผม
ครับ ผมพ่อแป้งขายสถานก็แหละครับ
ครับ
นี่ไว้แม่นั่ง ไงครับ
ครับ
พร้อมสอดพร้อมทับได้ครับ เอาไปทับได้เลยครับ
ครับผม
ครับ
เพิ่นมีซื้อบ่ครับแม่ตัวนี้
ที่นี่อีดำขมิ้นครับ
อีดำทมิน เพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดครับผม
อันนี้ก็จะว่าเป็นสายเพชรออกพา สายเลียดจัดหนังไม้นะจัดทัดไงนะครับหนังก็เป็นจัด
อ๋อ จับจรปัดผสมกับสายเพชรอุดรบ่ครับ
หูงอ หูงอเบิ้งหูงอนี่หูเบิ้ง
ครับอัตลักษณ์เพิ่นเป็น
หูงอนี่
สายเพชรอุดรเนาะ
ครับ
เพิ่นเป็นมูร่าห์ผสมสายเพชรอุดรเนาะ
ครับ
ความสูงเพิ่นหลายปานใดครับนี่
146บวกครับ
146บวกเนาะ
ครับ
ครับผม สูงดีเนาะครับแม่นี่
ครับประกันความสูงพร้อมครับ
ประกันความสูงนะครับผมขาบ่ทกบ่ถอนหางบ่ดอกเนาะ
ครับ บอครับ
บ่มีตำหนิแม่นบ่ครับผม
ครับครับครับ
ครับผมสูงดีนะครับแม่นี่ลำตัวดำดีนะครับ
ครับ
งามนะครับเต็มดีนะครับหลังใหญ่หลังงามดีนะครับผมแข้งขาดีนะครับผม เพิ่นเป็นท้องบ้างแม่นบ่ครับ
ตอนนี้เป็นท้องว่างครับมันเป็นในลูกนึงแล้วครับ ลูกคนซื้อไปแล้ว
อ๋อ โอ้
ครับ
เป็นท้องบ้างอยู่ลูกเพิ่นซื้อไปแล้วเนาะ
แมนครับ
ครับผม ครับถ้าเป็นท้องบ้างถ้าผู้ใดสนใจอยากเอาไปเป็นทับพอพันธุ์ดีๆก็เอาใส่ไปเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับครับมาเบิ่งมาชมเอานะครับงามครับแม่นี่
ได้ขึ้นแล้วละเบิ่งนี้นะไปไข่แล้ว
ครับผม ครับผม
ครับ
ครับถ่ายใหญ่ งามครับแม่นี่ โค่นหางใหญ่งามนะครับพ่วงหางก็สวยนะครับแข้งขาดีสูงไปหนาเนาะครับผมแม่นบ่
แมนครับ
ครับจะสูงไปหนาครับแม่นี่เมืองไทย
อนาคตไก่ครับไว้ตัวนี้ครับ
รอบตัว พี่น้องเขาเบิ่งนะครับสูงดีลำตัวงามนะครับสวยนะครับแม่ แม่พันธุ์นะครับผมสวยนะครับว่าไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกเขาก็ติดต่อพ่อแป้งเขามานะครับผมครับเบิ่งก้มหัวลงจากบาทนะครับผมเบิ่ง เขาเป็นเขาอุ้มบาทเนาะครับเนาะเขาอุ้มบาทหน้าตาสวยนะครับงามครับนี่หน้าคมดีมีขวัญสองทางนะครับผม
ครับ
งามครับหัวหนกหัวโน้นดี ตาก็สวยนะครับงามครับแม่นี่ครับเป็นต่อไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกเข้านะครับแข้งขาดีนะครับ เบิ่งขวัญเนาะครับขวัญหาบเงินหาบทองเนาะ มีขวัญหาบเงินหาบทองนะครับผม ถ่ายรอบตัวให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ชัดๆเลยครับผมเพื่อจะเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกก็ติดต่อพ่อแป้งเข้ามานะครับผม ครับสวยแม่นี่ เชี่ยงเนาะ เคียงเลี้ยงง่ายแม่นบ่ครับ
เลี้ยงง่ายครับกินยาดีครับ
ครับเลี้ยงง่ายกินยาดีเบิ่ง
ยาเล่มก็ดีครับ
สวงเพิ่นนะครับเต็มจูหรูเลยนะครับกินยาดีนะครับผม ครับลำตัวงามครับสวยนะครับยาวดีนะครับสูงดี
ครับเบิ้งครับเบิ้งผมหล่อนสูง167เจ้าของควาย
ครับผมครับงามครับแม่นี่เห็นแล้วก็จับจ้องมองหาเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกนะครับ เปิดราคาหลายปานใดครับแม่พันธุ์ตัวนี้
16,500ครับ
16,500เนาะต่อรองได้เนาะครับผม
ต่อรองได้ครับ
165,000 บาทเนาะ
ครับ
ต่อรองได้นะครับติดต่อพ่อแป้งเข้ามาเนาะครับผมอยากมาเบิงมาชมตัวจริงกับมาเบิงอยู่หน้าคอกเนาะครับอยู่บ้านเซินนะครับน้ำพ่อแป้ง เบอร์โทรเบอร์ใดครับผม
080
080
783
783
4900
4900ก็ติดต่อพ่อแป้งเข้ามานะครับเมื่อนี้เพิ่นจัด แม่พันธุ์นะครับ
ครับแม่พันธุ์ใหญ่ครับนี่ครับ
ครับแม่พันธุ์ใหญ่สูงดีนะครับ146นะครับรับประกันความสูงนะครับผม
บวก ครับ
ขาบ่ทกบ่ถอนแข้งขาดีนะครับผม
ครับ ใหญ่ครับ
รับประกันความสูงเป็นท้องบ้างนะครับอยากเอา ไปทับพ่อพันธุ์ดีๆก็ติดต่อเข้ามานะครับผมงามครับเพราะแม่พันธุ์ตัวนี้ครับผมสวยใหญ่ดีนะครับสูงดีนะครับผม ครับยางหมุนจากบาทนะครับผม ครับนี่ครับ สวยนะครับยางหมุน ครับยางงามนะครับผมหมุนเลยครับผม ครับ นี่ครับ ครับสวยงามงามครับผมนี่ครับงาม ดีนะครับผมลำตัวใหญ่ดีนะครับ ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับ สุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ